ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ปอกเปลือกว่านหางจระเข้ออกแล้วนำส่วนที่เหลือไปแช่น้ำครับ ขั้นตอนที่สองนะครับนำว่านหางจระเข้ที่ปอกเปลือกแล้วนำมาบีบหรือปั่นแล้วพักไว้ครับ ขั้นตอนที่สามนะครับนำหม้อตั้งบนเตาแก๊สใส่น้ำลงไปเล็กน้อยรอจนน้ำเดือดแล้วใส่เกล็ดสบู่ลงไปครับ ขั้นตอนที่สี่นะครับนำว่านหางจระเข้ที่บีบหรือปั่นลงทิ้งไว้ใส่ลงไปแล้วคนให้เข้ากันครับ ขั้นตอนที่ห้านะครับนำน้ำผึ้งใส่ลงไปแล้วคนให้เข้ากันครับ ขั้นตอนที่หกนะครับนำขมิ้นที่เตรียมไว้ใส่ลงไปแล้วคนให้เข้ากันครับ ขั้นตอนที่เจ็ดนะครับเทสบู่ลงไปในแม่พิมพ์ครับ